สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ iStudio by TrueMove H สาม G+ นะครับ กับผมณัฐเทพ หัสดิน ณ อยุธยาเช่นเคยครับ เอาละครับและสำหรับช่วง Idol Studio เทปนี้นะครับเป็นเทปพิเศษสำหรับเหล่าบรรดาสาวกของผู้ก่อตั้ง Apple นะฮะนั่นก็คือ Steve Jobs นั่นเองนะครับและเราจะไปดูกันนะครับว่าเขามีเรื่องราวในการใช้ชีวิตยังไงนะฮะจนทำให้ใครๆเนี่ยถือว่าเขาคือบุคคลที่เปลี่ยนแปลงโลกในช่วง Idol Studio ครับ
สตีเฟน พอล Jobs หรือ Steve Jobs หลายๆ คนรู้จักเขาในนามผู้คิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีต้นแบบภายใต้แบรนด์ Apple เริ่มตั้งแต่ iMac MacBook iPhone iPod และ iPad รวมไปถึงแกดเจ็ตที่ทันสมัยอื่นๆ อีกมากมาย แต่ละรุ่นมีวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่ง Jobs เป็นบุคคลที่ถือว่าเปลี่ยนแปลงโลกแห่งเทคโนโลยีอย่างมาก และในแต่ละครั้งที่จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ ผู้คนทั่วโลกต่างเฝ้ารอและนับถอยหลัง รอคอยนวัตกรรมที่ทาง Apple ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ซึ่งนั่นก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆ แห่งโลกทางด้านเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน Jobs เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลที่ถือว่าเป็นแบบอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิต เขาได้มีโอกาสได้ไปกล่าว สุนทรพจน์ในโอกาสจบ
Closest I've ever gotten to a college graduation.
การศึกษา ของบรรดานักศึกษาหลายๆ มหาวิทยาลัย
Today, I want to tell you three stories from my life.
และทุก ถ้อยคำที่เขาได้กล่าวนั้น ถือได้ว่าเป็นคำสอนที่มี
That's it.
I've always wished that for myself.
คุณค่า ที่ หาไม่ได้จากตำราเรียนทั่วไป
And now, as you graduate to begin anew, I wish that for you. Stay hungry, stay foolish. Thank you all very much.
หลายๆ คนสงสัยเกี่ยวกับรายได้ของ Jobs ในเมื่อนวัตกรรมต่างๆ ที่เขาได้สร้างขึ้นมา เป็นที่รู้จักและมีผู้ใช้งานไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นค่าจ้างจากการทำงานคงจะต้องมหาศาลอย่างแน่นอน แต่เมื่อได้ทราบข้อเท็จจริงจากหลากหลายสื่อ Jobs มีค่าจ้างรายปีเพียง หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น จึงทำให้เขาได้ถูกบันทึกไว้ใน Guinness Book ว่า เป็นผู้บริหารระดับสูงที่ได้รับค่าจ้างต่ำที่สุดในโลก แต่ด้วยความสามารถของเขา Jobs จึงได้รับรางวัลพิเศษจำนวนมากจากคณะกรรมการบริหารบริษัท อาทิ โบนัสตอบแทนในส่วนของการเป็นหุ้นส่วนของบริษัท เช่นเดียวกับผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ และเมื่อเดือนที่ผ่านมา ทุกคนต่างเฝ้ารอการเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด iPhone ไฟว์ แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะได้สัมผัสเพียง iPhone โฟร์ เอส ซึ่งหลังจากที่ Apple ประกาศเปิดตัว iPhone โฟร์ เอส ได้เพียงแค่วันเดียว โลกก็ต้องช็อกกับข่าวการจากไปของ Steve Jobs ด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน ด้วยวัยแค่ ห้าสิบหก ปีเท่านั้น ทั่วโลกต่างไว้อาลัยในการจากไปของ Jobs ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสลดใจกับการจากไปของอัจฉริยะบุคคลท่านนี้
คงคิดถึงเวลาที่เขาออกมาพูดถึงตอนที่เวลามีงานต่างๆของ Apple นะครับ ต้องลุ้นทุกครั้งครับ ถึงแม้ทุกครั้งจะมีข่าวลือออกมาแล้ว มีภาพหลุดออกมาแล้วบ้าง โอยังจำความรู้สึกตอนที่เห็น iPhone ครั้งแรกได้ในวินาทีนั้นที่แบบมันคือของจริงเหรอ เฮ้ยมันดูไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยครับ
ได้อ่านประวัติของเขาอะครับเขาก็แบบเหมือนกับสู้ชีวิตเหมือนกันนะครับ ปฏิวัติเขาเป็นคนแรกที่ทำตัวหนังสือให้กับคอมพิวเตอร์ ก็เสียดายครับ เพราะว่าคนเก่งๆที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์มาก
ยุคสมัยของ ไอ ที หรือว่า High Tech ตอนนี้เนี่ยคนที่มามีอิทธิพลในในการใช้ชีวิตเนี่ยก็คือ Steve Jobs กับ iPhone Mac ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเปลี่ยนวิธีการวิธีการที่เราฟังเพลง เขาเปลี่ยนวิธีการเราดูหนัง เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตจังหวะของชีวิตเราเปลี่ยนไป Steve Jobs เนี่ยในการที่เขาได้จากโลกเราไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เศร้าในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็โอ้โหแบบส่ง Twitter อะไรกันเต็มไปหมด ส่วนส่วนกี้ก็ส่ง แล้วเราก็ประมาณว่า รำลึกถึงเขาอะค่ะ
ถ้าคิดถึง Steve Jobs นะคะแอลก็คงต้องคิดถึงไลฟ์สไตล์ของทุกคนในปัจจุบันนี้เลยนะคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์พวก Mac พวก iPad แล้วก็ iPhone iPod เนี่ย ก็ได้ทำชีวิตของวัยรุ่นทุกคนให้มันแบบเหมือนก้าวหน้าไป คือมีทุกอย่างมีมี access ถึงโทรศัพท์ ดนตรีแล้วก็แผนที่หรือข้อมูลต่างๆ ที่คุณต้องการไขว่คว้า คือห่างแค่ปุ่มเดียว คือไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ Steve Jobs หายไปก็ไลฟ์สไตล์ที่อาจจะอาจจะพัฒนาไปก็คงหายไปด้วยค่ะ
พูดถึง Steve Jobs อะฮะที่ผมนึกถึงอย่างแรกคือเป็น Apple ยุคแรกไอ้คอมพิวเตอร์ Mac ที่เป็นอันใหญ่ๆสีเขียวๆฮะหลังพูนๆนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นอันแรกเป็นเครื่องแรกเรียกว่าเป็น prototype ของ MacBook เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่โอ้โหเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่ง เป็นคนที่รู้เรื่องของระบบ processor เป็น Intel อะไรต่างๆ ที่เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างในดิจิตอลของเขานั่นแหละฮะแล้วก็เป็นคิดค้นพวกเรื่องระบบของ Apple ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวก iPhone iPad อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ touch screen เรียกว่าเป็นเป็นคนแรก ๆ เลยนะครับที่เป็นผู้นำเกี่ยวกับระบบ touch screen เลยก็ว่าได้ครับ
สำหรับ Steve Jobs นะครับก็เป็นคนที่เราได้เห็นในยุคนี้ตั้งแต่เขา เริ่มพัฒนาเครื่อง Macintosh Apple เนี่ยตั้งแต่เป็นใหญ่ๆ รุ่นแรกๆ เห็นทันตาในยุคนี้จนกระทั่งมันกลายเป็นเหลือแค่นี้ จนเป็น iPad จนเป็น iPhone ผมว่าคนแบบนี้ก็คงจะเป็นคนในตำนานตลอดไป ซึ่งก็รู้สึกภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินของเขา และเห็นเขาตั้งแต่ ผอมๆ เล็กๆ อ้วนๆ จนมาผอมอีก แล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ ก็คงจะจำชื่อนี้ตลอดไปสำหรับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ครับ
ก็คงรอดู iPhone ห้า ว่ามันจะ มากกว่า iPhone สี่ และ สี่ เอส ได้ยังไง คือจริงๆแล้วไอ้ระบบปฏิบัติการด้วยเสียงมันมีมานานมากแล้วครับ แต่ iPhone ทำให้มันมันดูไม่ธรรมดา มันดูจริงเหรอ มันดูฮือฮาแล้วแล้วมันทำให้ คนก็จะต้องทำตาม
คงบรรเจิดไปเรื่อยๆอะค่ะก็แต่กี้คิดว่าเขาคงมี Apple คงมีคนที่มีไอเดียที่จะสานต่อสิ่งที่เขาทำคงมีเก่งๆเยอะค่ะแต่ว่ากี้ว่าเขาเป็น one of a kind ก็คือว่าเป็นเป็นสุดยอดจริงๆ แล้วก็รู้สึกรู้สึกแบบตอนเราเปิดเข้าไปใน Mac Store เนี่ย Apple Store เนี่ยก็จะเป็นรูปของเขาอะนะคะ แล้วก็เขาก็อยู่จนวินาทีสุดท้ายเดือนสุดท้าย
ถ้าเกิดว่า Steve Jobs ไม่ตายเนี่ย ผมว่าน่าจะมีเขาเรียกอะไรอะ นวัตกรรมใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาอีก แล้วมันก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆครับ ผมว่านะ
ถ้า Steve Jobs ยังอยู่จริงๆนะผมว่าไม่อีกไม่เกินประมาณสามปีอะทุกอย่างรอบๆตัวเราอะจะต้องเป็นของ Apple ทั้งหมด ทุกวันนี้เนี่ยมันมีบริษัทบางบริษัทที่เกี่ยวกับรถเนี่ยยังซื้อเอ่อของ Apple เนี่ยลิขสิทธิ์ของ Apple เนี่ยไปใส่เป็นโปรแกรมที่อยู่ในรถเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยทุกอย่างรอบตัวเนี่ยต้องเป็นของ Apple อย่างแน่นอนครับ
เป็นรถไหม มีสิทธิ์อาจจะเป็นแบบ iCar อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบเออรถเลยอะไรประมาณนั้นค่ะ
ถึงแม้เขาจะเสียไปแล้วหรือไม่เสียไปแล้วเนี่ยนะครับผมว่าก็ไม่น่าจะหยุดยั้งเทคโนโลยีอะไรได้เลย เพราะว่าเขาได้ เปิดเรื่องราวแล้ว มันก็ต้องมีคนที่ฉลาดต่อไปที่จะสานต่อ แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นคนแรกที่คิดค้นในการที่จะเปิด เทคโนโลยีในด้านวิธีทำวิธีคิดแบบ Macintosh นะครับก็คิดว่าคง ต้องมีคนสานต่อไปแน่นอนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า สไตล์ของเขา ก็เป็นสไตล์ของเขาอะนะครับก็อาจจะมีสไตล์อื่นที่ฉีกออกไป แต่รับรองว่าก็ต้องไฮเทคเหมือนกัน
การจากไปของ Jobs ครั้งนี้ถือได้ว่า โลกได้เสียอัจฉริยะบุคคลผู้มีวิสัยทัศน์และมีความคิดสร้างสรรค์ที่ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนในการปฏิวัติรูปแบบของเทคโนโลยีและการดำเนินชีวิตของมวลมนุษยชาติในโลกปัจจุบัน แต่ชื่อของ Jobs ก็ยังจะติดอยู่ในใจเหล่าบรรดาสาวก Apple ไปอีกนานแสนนาน รวมถึงจิตวิญญาณการทำงานของเขา จะยังคงเป็นรากฐานของ Apple ตลอดไป
ถือได้ว่า Steve Jobs นะครับเป็นอัจฉริยะบุคคลที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็พลังของ Steve นะครับเป็นที่มาของนวัตกรรมนับไม่ถ้วนเลยนะครับซึ่งเพิ่มคุณค่าแล้วก็พัฒนาชีวิตของพวกเราให้ดีขึ้นนะครับเขาจะยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราและคนทั้งโลกตลอดไปนะครับ เอาละครับสำหรับช่วง Trend Studio ในวันนี้นะครับจะมีอะไรมานำเสนอและก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับติดตามชมครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ The Circle ราชพฤกษ์นะครับที่นั่นนะฮะมีการเปิดร้าน iStudio ร้านใหม่นะครับเอาใจลูกค้าเช่นเคยนะฮะได้ยินมาว่าวันนี้มีน้องๆนะครับเดินถือ iPad เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ร้านอีกด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ God's Mac Genius นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน iStudio นะครับ by Cover Y สาขา The Circle ราชพฤกษ์นะครับ ในร้านของเราเนี่ยก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ Apple นะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง iMac นะครับ เครื่อง MacBook Pro MacBook Air นะครับ แล้วก็รวมถึง iPad สินค้าขายดีนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีในทุกๆความจุที่ลูกค้าต้องการนะครับ รวมถึง gadget นะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหูฟังบลูทูธลำโพง หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเคส แล้วก็ฟิล์มนะครับ รวมถึงของเรายังมีทีมผู้ช่วยนะครับในเรื่องของให้ความรู้แล้วก็การปรึกษาในเรื่องของเทคนิคการใช้เครื่องนะครับ รวมถึงเวิร์กช็อปเล็กๆนะครับที่ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้งานแล้วก็เข้ามาหาประสบการณ์ใหม่ๆ จากทางร้าน iStudio ที่ The Circle นี้ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นหูฟังยี่ห้อ Urban Ear นะครับซึ่งเป็น อุปกรณ์ gadget สินค้าขายดีของเรานะครับก็จุดเด่นของอันนี้นะฮะก็คือจะมีด้วยกัน สิบสอง สีด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถใช้เป็นไมโครโฟนก็ได้หรือว่าใช้ในการฟังเพลงได้ตามปกตินะครับเพียงแค่คลิกนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือที่แนะนำก็คือเป็นในส่วนของหูฟัง Marshall นะครับ Marshall ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังคลาสสิกตลอดกาลนะครับ Marshall ตัวนี้ก็คือใช้วัสดุในการทำแบบตู้แอมป์นะครับที่ใช้ตามวงดนตรีต่างๆทั่วๆไปนะครับก็ยังไงทางร้าน iStudio by Copperwire สาขา The Circle ก็ขอฝากในส่วนของหูฟังทั้งสองชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาหูฟังอยู่ก็อยากให้เข้ามาชมกันได้นะครับ ครับผมก็สำหรับ gadget อีกตัวหนึ่งที่เราขอแนะนำนะครับก็คือในส่วนของ headset ของอ่าในส่วนของ Moshi Moshi นะครับตัวนี้จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสีนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานควบคู่กับ iPhone ได้อย่างดีนะครับเพียงแค่เรากดรับนะครับที่ตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะมีปุ่มปุ่มเดียวนะครับเป็นปุ่มที่เอาไว้ control ในเรื่องของการรับและวางในส่วนของการรับโทรศัพท์นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของคลื่นสมองนะครับที่มากระทบกับ บริเวณสมองของเราเวลาเราใช้โทรศัพท์นะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจยังไงนะครับอยากจะหาอุปกรณ์ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับมาช่วยในเรื่องของการ protect เวลาเราโทรศัพท์นะครับอยากจะขอแนะนำโมชิโมชิตัวนี้เลยนะครับ ครับผมก็ในส่วนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นนะครับสำหรับร้าน iStudio by Copperwire ที่สาขา The Circle นี้นะครับโดยตรงนี้เราจะมี อ่า พี เอ สาวสวยประจำร้านของเรานะครับมาคอยอธิบายในส่วนของโปรโมชั่นประจำร้านนะครับไม่ทราบว่าอ่าตรงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับใครที่แวะผ่านมาที่ The Circle ราชพฤกษ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้าน iStudio by Copperwire ได้ค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ เข้ามาเช็คอินผ่านทางร้านเราค่ะ ก็จะได้รับเคสของ iPhone สี่ นะคะ ก็จะมี สี่ แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ คือมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีแดง สีชมพูนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ ซื้อสินค้าภายในร้านของเราครบ สองพัน บาท คุณลูกค้าก็จะได้รับแก้วฟรีของเอ่อทางร้าน iStudio ไปค่ะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้าในร้านของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ เพราะว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเอ่อหูฟัง ที เค มูลค่า สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้นะคะที่ทางร้าน iStudio by Copperwire ค่ะ ก็มีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นกับทางร้านนะคะ ก็โดยมีมุกนะคะกับเพื่อนๆอีก สาม คนค่ะ ช่วยกันเดินโปรโมทเอ่อ iPad สอง รอบ The Circle ราชพฤกษ์นะคะ ค่ะ แล้วก็ iPad สอง นั้นก็จะมีแอปพลิเคชันที่แตกต่างกันไปค่ะ ยังไงก็ติดตามมุกไปดูบรรยากาศด้านนอกกันได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ผ่านแถว The Circle ราชพฤกษ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้าน iStudio by Copperwire ได้ค่ะสำหรับวันนี้มุกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
และใครที่สนใจนะครับก็ลองแวะเวียนเข้าไปใช้บริการได้นะฮะที่ร้าน iStudio The Circle ราชพฤกษ์นะครับ เอาละครับสำหรับช่วง iApps ในวันนี้นะฮะแอป Genius ของเรามีอะไรมานำเสนอกัน ติดตามชมได้ครับ
สวัสดีค่ะ ลูกเต๋าแอป Genius ค่ะ วันนี้ลูกเต๋ามีโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวใหม่ที่กำลังมาแรงและเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ค่ะโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวนี้ชื่อว่า Google Plus ค่ะ Google Plus นะคะจะมีลักษณะการทำงานคล้ายคลึงกับ Facebook เลยค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ เพื่อนๆต้องมี Account Gmail ก่อนเพื่อสามารถ Sign in ได้ค่ะ เรามาดูหน้าตาของ Google Plus กันเลยค่ะ ภายใน Google Plus นะคะ ก็จะมีการทำงานที่คล้ายคลึงกับ Facebook นะคะ ตัว Stream ก็จะเป็นการแจ้งข่าวใหม่ๆนะคะ หรือว่า เพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันภายในนี้นะคะ ตัว Messenger นะคะ เราสามารถแชทคุยส่วนตัวกับเพื่อนๆได้ Photo นะคะ ก็จะแสดงอัลบั้มรูปนะคะ ที่เราอัปโหลดลงในแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ Profile ก็แสดงประวัติต่างๆของเรา ข้อมูลที่เราเคยอัปเดตมานะคะ และตัว Circle ค่ะ ก็จะเป็นแสดงถึงเพื่อนๆที่มีอยู่ในนี้ อ่าแล้วก็กลุ่มที่เราตั้งไว้สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบออนไลน์ไม่น่าจะพลาดกับแอปพลิเคชัน Google Plus ตัวนี้นะคะ สามารถหาดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store ค่ะ แอปพลิเคชันตัวถัดไปที่เต๋าจะแนะนำให้รู้จักบน iPad นะคะ มีชื่อว่า Mac Hash News ค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ จะทำให้คุณสามารถเกาะติดข่าวสารในวงการ Apple ที่อัปเดตแบบชั่วโมงต่อชั่วโมง จากแหล่งข่าวและเว็บไซต์ต่างประเทศ ชั้นนำกว่า สามสิบ แหล่งข่าวค่ะ เรามาดูหน้าตาของเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้เลยดีกว่าค่ะ เมื่อเข้ามาใน Mac Hash News นะคะ ก็จะมีบทความต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกอ่านอยู่หลากหลายบทความเลย สมมุติเต๋าเลือกอ่านเป็นบทความอันนี้ละกัน เรายังสามารถแชร์บทความอันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้อ่านนะคะ ผ่านทาง Facebook และ Twitter ได้ด้วยค่ะ ทั้งสองแอปพลิเคชันที่เต๋านำเสนอมาวันนี้นะคะ คุณสามารถหาดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะฮะใน iPad และ iPhone นะครับคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับจาก iTunes Store นะฮะผ่านทาง TrueMove H สาม จี Plus นะครับ เอาละครับและในช่วง Number Studio ในวันนี้นะครับคุณป้อม Number ของเรานะฮะหรือ Number Expert นะครับจะมาแนะนำเบอร์โทรศัพท์อะไรที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับเป็นยังไงนั้นติดตามชมได้ในช่วงหน้าเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะมี iPhone ไว้ครอบครองนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone สาม จี เอส แปด กิก แล้วก็ iPhone สี่ from TrueMove H ก็มีแคมเปญดีๆนะครับผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับกับ Citibank Pay Lite แล้วก็ Citibank Ready Credit นะครับหรือจะผ่อนสบายนาน สิบแปด เดือนก็ได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทเองนะครับกับ Citibank Ready Credit นะครับไปติดตามกันได้เลยนะครับที่ร้าน iStudio หรือร้าน iBeat นะครับที่ร่วมรายการและ True Shop ทั่วประเทศครับ
สวัสดีครับ แล้วเข้ามาสู่ช่วงของ Number Studio นะครับ กับผมป้อมชินธนันนะครับ เทปนี้นะครับเป็นเทปพิเศษนะครับ ที่ผมจะมาสดุดีนะครับ แล้วก็ไว้อาลัยให้กับ Steve Jobs นะครับ ผู้ซึ่งเป็น God นะครับของชาวสาวก Mac นะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยการที่เราจะเชื่อมต่อกับ Steve Jobs ได้เนี่ยคือคงไม่ได้จุดธงจุดธูปอะไรคุยกับ Steve Jobs นะครับ แต่คือผมอยากจะมาแปลสถิติตัวเลขนะครับของหมายเลขโทรศัพท์ที่ Steve Jobs เคยใช้นะครับ ว่าบุคลิกของ Steve Jobs เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับกับการที่เขาเนี่ยใช้จินตนาการนะครับสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับให้กับเรานะครับสาวก Mac ได้ใช้กันนะครับ มาดูนะครับว่าบุคลิกเขานะครับความคิดของเขาวิธีการทำงานของเขานะครับผ่านตัวเลขที่ผมแปลจากสถิตินะครับจะสามารถสื่อว่าเขามีบุคลิกภาพอย่างไรบ้างครับ หมายเลขของ Steve Jobs นะครับมี ผลรวมนะครับเป็นหมายเลขของ สามสิบแปด นะครับซึ่ง Steve Jobs เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะครับโมโหร้าย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีใครรู้จัก Steve Jobs เป็นการส่วนตัวป่ะครับ แต่หมายเลขเนี้ยชัวร์นะครับฟันธงได้เลยนะครับว่าเวลา Steve Jobs อยู่ในออฟฟิศนะครับจะเอาอะไรเนี่ยต้องให้ได้ดั่งใจนะครับเป็นคนโมโหร้ายแน่ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับจึงสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องที่จินตนาการนะครับใน ความต้องการของคนมุมแคบนะครับซึ่งแตกต่างกับ mass market ในในรูปแบบของบิลเกตนะครับซึ่งสามารถสะท้อนถึงจินตนาการเนี่ยในในด้านของพวกสินค้ารูปแบบแฟชั่นตามไลฟ์สไตล์ของบุคคลได้ดีครับเป็น personalized หรือ customized product ได้เลยครับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนกับว่าอยากจะคิดอะไรที่แปลกแหวกแนวมากกว่าคนอื่น ใช้หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็ได้ครับ หรือ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ได้ครับ ส่วนหมายเลขต่อไปนะครับที่มีอยู่ในหมายเลขของ Steve Jobs นะครับคือ เก้าหก เก้าหก ก็เป็นเลขจินตนาการเช่นกันครับผมเป็นเลขที่ทำให้ คนรอบข้างของ Steve Jobs เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเอ่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้ Steve Jobs เวลามองอะไรเนี่ยจะมองโลกใน Bird Eye View นะครับมองโลกกว้างหรือใช้ conceptualize view นะครับมองอะไรกว้างๆ และหมายเลขคู่สุดท้ายของ Steve Jobs ที่ใช้นะครับคือหมายเลข เก้าเก้า อยู่ด้านหน้านะครับซึ่งหมายถึงความมั่นใจตัวเองสูงมากและชอบคิดอะไรที่แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นนะครับซึ่งหมายถึงอารมณ์ด้วยนะครับเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ยากพอสมควรนะครับ โดยรวมแล้วนะครับหมายเลข เก้าเก้า ที่หมายถึงความมั่นใจในตัวเองนะครับและ แวดล้อมไปด้วย เก้าหก นะครับก็คือคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้ Steve นะครับมีเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ด้วยคิดอะไรที่แปลกแหวกแนวจินตนาการนะครับและผลรวม สามแปด เป็นคนที่ทำอะไรว่องไวรวดเร็วนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างใหม่ๆนะครับและรวดเร็วทันใจสาวกชาวแม็กได้ดีเลยครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมีไลฟ์สไตล์เหมือน Steve Jobs นะครับไม่ยากเลยนะครับอย่าอย่าโทรไปตามหมายเลขที่ที่ capture นะครับเผื่อ The Steve Jobs รับนะครับก็คือสามารถติดต่อมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส นะครับหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับพิมพ์ชื่อจริงชื่อเล่นตามด้วยไลฟ์สไตล์ที่ท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับว่าอยากจะเป็นแนวไหนนะครับสามารถระบุมาได้เลยนะครับผมมีหมายเลขดีๆจากทาง TrueMove H สาม จี Plus นะครับจะมอบให้ท่านผู้ชม สาม ท่านต่อสัปดาห์นะครับหรือท่านผู้ชมนะครับสามารถสอบถามหมายเลขของตัวท่านผู้ชมเองนะครับผ่านทาง Facebook บนหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมคงจะสนุกนะครับ แล้วก็ได้รับเทคนิคง่ายๆ กับการรับชมรายการ iStudio by TrueMove H สาม จี Plus กับเรื่องราวของ Steve Jobs นะฮะที่น่าสนใจที่เราได้ยกมาเป็นไอดอลของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมร้าน iStudio ที่ The Circle ราชพฤกษ์ด้วยนะครับ ในช่วง Trend Studio นะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เต็มอิ่มกับรายการของเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปอัปเดตรายการของเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับใน YouTube ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้าไปแชร์ไลฟ์สไตล์ของคุณก็ได้นะครับ ตลอดเวลาเลยที่ Facebook Fanpage ของเราเหมือนเคยนะครับ ตามด้านล่างนี้เลยเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ น่าเสียดายนะครับผมณัฐเทพ หัสดินณอยุธยาและรายการ iStudio by TrueMove H สาม จี Plus ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้านะฮะจะมีอะไรมานำเสนอ แล้วก็ไลฟ์สไตล์อินเทรนด์อะไรมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ